ใช่ครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เรามีคดีที่แบบ น่าสนใจมากจริง ๆ คือมีพนักงานคนหนึ่งถูกไล่ออกช่วงโควิด แล้วเขาก็ไปฟ้องศาลจนชนะคดีเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น สุดท้ายเนี่ยกลับต้องมาแพ้ในประเด็นสำคัญเรื่องเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ภารกิจ Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยเลยครับว่าทำไมลูกจ้างที่ชนะคดีอยู่แล้วแท้ๆ ถึงต้องมาแพ้ในจุดที่ดูเหมือนไม่น่าจะแพ้ เพียงเพราะฟ้องผิดคน ทั้งๆที่มองเผินๆก็เหมือนจะฟ้องถูกแล้ว
ใช่ค่ะ คดีนี้มันมีจุดที่ซับซ้อนซ่อนอยู่จริง ๆ เพราะว่าตอนที่ลูกจ้างฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องแค่นายจ้างคนเดียว แต่ฟ้องบริษัทจัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นจำเลยที่2เข้าไปด้วย ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นที่มาของบทเรียนที่เราจะคุยกันวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นเรื่องก่อนเลยดีกว่าครับ เหตุการณ์มันเป็นมายังไงครับ
ตอนปี 64 ค่ะ คือโจทก์ซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยถูกนายจ้างหรือก็คือจำเลยที่1เลิกจ้าง โดยนายจ้างให้เหตุผลว่าลูกจ้างคนนี้ไปสังสรรค์กับเพื่อน แล้วมารู้ที่หลังว่าเพื่อนติดโควิด ก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยง แต่ว่าไม่ได้แจ้งบริษัท แล้วก็ยังมาทำงานตามปกติ
อ๋อ ทางนายจ้างก็เลยมองว่ามันเสี่ยงกับคนอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นายจ้างมองว่ามันเป็นการฝ่าฝืนระเบียบ แล้วก็สร้างความเสี่ยงให้เพื่อนร่วมงาน
แต่ฝั่งลูกจ้างก็มองว่าการเลิกจ้างนี้มันไม่ถูกไม่เป็นธรรมเขาก็เลยสู้คดี
ถูกต้องค่ะ ลูกจ้างยืนยันว่าการเลิกจ้างเนี่ยไม่เป็นธรรม ตอนแรกเขาก็ไปยื่นเรื่องที่พนักงานตรวจแรงงานก่อน ซึ่งก็มีคำสั่งให้นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยให้ จากนั้นเรื่องก็ไปถึงศาลแรงงาน เขาก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมจากนายจ้าง แล้วก็อันนี้สำคัญนะคะ คือฟ้องเรียกเงินสมทบส่วนของนายจ้างในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จากทั้งนายจ้าง แล้วก็บริษัทจัดการกองทุนด้วย
ฟังดูก็ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าศาลบอกว่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรม เงินสมทบก็น่าจะต้องได้คืน แล้วคนที่ต้องคืนก็ควรจะเป็นคนที่จัดการเงินโดยตรง ก็คือบริษัทจัดการกองทุน ผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับ
เป็นความเข้าใจที่สมเหตุสมผลมากเลยค่ะ แล้วศาลแรงงานภาค2ซึ่งเป็นศาลชั้นต้นเนี่ยก็พิพากษาไปในทางนั้นเลย คือตัดสินว่าการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม เพราะข้อเท็จจริงคือลูกจ้างไม่ได้ทำผิด ศาลก็เลยสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายไป 190,000 กว่าบาท และที่สำคัญคือสั่งให้บริษัทจัดการกองทุนหรือจำเลยที่2เนี่ยจ่ายเงินสมทบส่วนของนายจ้างอีก 78,000 กว่าบาทค่ะ
เห็นไหมครับ ก็ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ลูกจ้างก็ได้รับความเป็นธรรม แต่ผมรู้สึกว่ามันมีคำว่าแต่ซ่อนอยู่
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นแต่ที่สำคัญมาก เพราะเรื่องมันพลิกผันแบบคาดไม่ถึงเลยในชั้นอุทธรณ์เมื่อบริษัทจัดการกองทุนหรือจำเลยที่2เนี่ยเขายื่นอุทธรณ์ในประเด็นทางเทคนิคแค่ข้อเดียวเลยค่ะ
ประเด็นอะไรครับ
เขาโต้แย้งว่าพวกเขาไม่ใช่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แต่เป็นแค่ผู้จัดการกองทุน ซึ่งตามพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาตรา 7 เนี่ย กองทุนที่จดทะเบียนแล้วจะมีสถานะเป็นนิติบุคคล แยกต่างหากจากบริษัทที่เป็นผู้จัดการกองทุนโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่า บริษัทจัดการกองทุนกับตัวกองทุนนี่คือเป็นคนละคนกันในทางกฎหมายเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือจุดชี้ขาดของคดีนี้ บริษัทจัดการกองทุนก็เลยอ้างว่า ลูกจ้างไม่มีนิติสัมพันธ์โดยตรงกับพวกเขา ก็เลยไม่มีอำนาจฟ้อง ซึ่งศาลอุทธรณ์ก็เห็นด้วยกับข้อโต้แย้งนี้ แล้วก็ชี้ชัดเลยว่า บริษัทขอจำกัดที่เป็นผู้จัดการกองทุน กับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคอซึ่งจดทะเบียนแล้วเนี่ยเป็นคนละนิติบุคคลกัน ดังนั้นการที่ศาลแรงงานสั่งให้จำเลยที่2จ่ายเงินก็เลยไม่ถูกต้อง เพราะลูกจ้างฟ้องผิดคนค่ะ
โห แพ้คดีเรื่องเงินก้อนนี้ไปเลยเหรอครับ แค่เพราะใส่ชื่อนิติบุคคลผิดไปตัวเดียวเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อเลย แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงครับ
ผลลัพธ์สุดท้ายคือศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้คำตัดสินเดิมค่ะ โดยให้ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่2ที่เป็นบริษัทจัดการกองทุน แต่ก็ยังคงให้จำเลยที่1คือนายจ้างรับผิดชอบค่าสินไหมทดแทนจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมตามเดิม เท่ากับว่าลูกจ้างก็อดได้เงินสมทบก้อนนั้นไปเลยเพราะฟ้องผิดเป้าหมาย
แล้วทั้งหมดนี้มัน หมายความว่ายังไงกันแน่ครับ บทเรียนจากเรื่องนี้มันดูใหญ่กว่าที่เราคิดนะ
บทเรียนสำคัญเลยก็คือรายละเอียดทางเทคนิคในทางกฎหมายเนี่ยมันสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ คือแม้เราจะเชื่อว่าเรามีสิทธิ์โดยชอบธรรม แต่การระบุตัวคู่กรณีผิดพลาดไปนิดเดียว ก็อาจจะทำให้เราแพ้คดีในส่วนนั้นไปได้เลย ความแตกต่างระหว่างกองทุนกับผู้จัดการกองทุนในกรณีนี้ คือเส้นแบ่งที่ตัดสินผลแพ้ชนะจริงๆ
ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีก เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า การเข้าใจโครงสร้างทางกฎหมายขององค์กรต่างๆ ที่เราเกี่ยวข้องด้วย มันสำคัญขนาดไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม เพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ อาจกลายเป็นกำแพงที่ทำให้เราเข้าไม่ถึงความยุติธรรมได้เลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาว่า แล้วมันมีข้อพิพาทอีกมากน้อยแค่ไหน ที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้ไปในเขาวงกตทางกฎหมายแบบนี้ แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับระบบยุติธรรมของเรา เมื่อการชนะคดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความถูกผิดเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับว่าเรารู้หรือไม่ว่าต้องพุ่งเป้าไปที่นิติบุคคลใดกันแน่